สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนามังกรราศีมังกรเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับในเรื่องของภาพรวมทั่วไปเนาะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดยมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็จะเพิ่มคอมเมนต์ให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการติดต่อดูดวงแล้วก็คอนเทนต์อื่นๆที่อยู่ในช่องนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่จะตามออกมาทางช่องนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาว มังกรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง โอเคตอนนี้ไพ่ก็ปนกันนิดเดียวนะครับสักครู่นะ อ่ะโอเคต่อนะ ไพ่ออราเคิล4ใบ นะครับ อ่ะโอเคได้ละ เอาเกินมาใบนึง พอไม่ได้ใช้นานเนาะขออภัยทีนะครับ มาช้านิดนึงนะ โอเคได้ละ นะครับ ทีนี้มาดูไพ่ ทารอตก่อนเนาะว่ายังไงนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ King of Cups Knight of Wands Justice The Wheel of Fortune ไพ่ใหญ่ๆเลยนะ Nine of Swords Judgment ชาวมังกรไพ่โอ้โห มีแต่อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ The Chariot นะครับ The High Priestess Nine of Wands นะครับ and the last one อ้าวขึ้นมา2ใบเอาใบเดียว Seven of Cups นะครับอ่ะ สำหรับชาวมังกรเนาะ โอเคให้เห็นหน้าไพ่ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นดวงความรักนี่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะต้องบอกก่อนเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดขยายเนาะ อ่ะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ชาวมังกรเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมอ่ะ ภาพรวมคือเป็นเดือนแห่งการ โอ้แม่เจ้า <laughs> คุณเอาพูดตรงแอบแซวนะขออนุญาตแซวนิดนึง <laughs> ทำงานเหมือนหนีหนี้ <laughs> ทำงานเหมือนไม่อยากเป็นหนี้ใครอ่ะเข้าใจใช่ปะหนีหนี้คือไม่ได้แบบไปโกงเงินเขาอะไรไม่ใช่นะทำงานเหมือนไม่อยากเป็นหนี้ เหมือนหนี้เยอะเหมือนคนหนี้สินเยอะแต่ความจริงอาจจะไม่ได้มีนะ เพราะอะไร ด้วยเห็นเลยอ่ะแบบโอ้โหคุณสู้มากเลยอ่ะในช่วงเดือนกรกฎาเนาะทั้งเดือนเลยนะครับ อ่ะต้องบอกก่อนอย่างแรกค่ะมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีช่วงนี้มันเป็นอะไรที่คุณต้องมีเรื่องต้องคิดเยอะหรือเป็นคนที่คาดการหรือเป็นช่วงของการที่คาดการว่าจะทำแผนทั้งเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการที่กำลังจะทั้งนั้นเลยนะ ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเดือนแห่งการกำลังจะทั้งนั้นเลยเพราะคุณคิดไว้แล้วครับ King of Cups เป็นลักษณะของการที่ค่อยๆพินิจพิจารณาไม่รีบ ไม่รีบเลยในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการงานอะไรก็ตามเนาะ ซึ่งถามว่าก็เป็นไปได้เรื่อยๆแหละก็ค่อนข้างทำได้ดีในมุมของคุณนะครับ แต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีเรื่องที่ต้องบุกต้องลุยเยอะนะงานที่ไม่ค่อยอยู่ติดกับที่ต้องเดินทางติดต่อเจรจากับคนอื่นหรือบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของการเติบโตการขยับขยายอะไรเงี้ยความมั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างคาดหวังนะ ซึ่งมันก็ทำให้คุณต้อง drive ตัวเองต้องถีบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะเป็นอะไรที่แบบ เราเห็นเลยว่าแบบโอ้โหคุณสู้ชีวิตจริงๆนะครับคุณทำมากคุณยิ่งได้มากอะในช่วงเดือนนี้ แต่ปัญหาส่วนใหญ่คือคุณค่อนข้างกลัวการเติบโต แล้วกลัวความไม่แน่นอนด้วยในชีวิตนะครับต้องบอกก่อนเลยพอด้วยความที่พอเหมือนกับว่ายิ่งคนที่ทำฟรีแลนซ์มันเริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มไม่มั่นใจเพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่ารายได้ตรงนี้มันรองรับเราไม่พอ หรือเงินเดือนที่สำหรับคนที่ทำงานบริษัทเนาะคล้ายๆกันคือถ้าเกิดว่าเงินที่ได้มาแบบเงินเดือนมัน fix เท่านี้แล้วมันไม่พอ บางคนหน่อยคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำในเรื่องของการงานเนาะอาจจะเป็นการโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยค่อนข้างคาดหวังจริงๆมันอยู่ในเรื่องของการคาดหวังว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบางคนมีแผนในเรื่องของการโยกย้ายงานเยอะมากๆจริงๆนะครับมี The Chariot ขึ้นมาเนาะ แต่วิธีการแก้ปัญหาคืออะไรรู้ปะ <laughs> วิธีการแก้ปัญหาคือ ในช่วงนี้มันเป็น The High Priestess คือมันเป็นลักษณะของการที่แบบ อ่ะบางคนอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก่อนที่แบบจะไปสมัครที่อื่นเนาะในกรณีถ้ามีความคิดในเรื่องของการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือช่วงนี้มันเป็นในเรื่องของการที่บางทีจะตัดสินใจอะไรอ่ะขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองก่อนนะและดูความเหมาะสมโดยเฉพาะแบบอะไรก็ตามที่เป็นสัญญาปากเปล่าหรือเป็นการที่แบบบอกว่าเอ้ยโดนทาบตัวไปทำแต่ความจริงเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราหรอกอย่างเงี้ย แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะไปตกปากรับคำอะไรกับใคร ถ้าไม่จำเป็นนะในช่วงนี้ โดเห็นเลยว่าหลายๆคนอ่ะ รอคอยจริงๆในเรื่องของการงานเนาะ มีนะครับ Nine of Wands ขึ้นมาแล้วบางคนมันเหมือนกับว่าอ่ะอาจจะมีบางคนเนาะที่บางที โดยเป็นกำลังใจให้แล้วกันเพราะบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่แบบหรือก่อนหน้านี้อาจจะมีการในเรื่องอ่ะโดนหลอกโดนโกงแล้วหนึ่งสองคือเป็นการที่โดน ทำให้ออกจากงานถูกเชิญออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นยังไงเนาะแต่ก็ถามว่าหรือในอีกกรณีนึงถ้าแปลแง่ดีนะเหมือนกับว่าบางคนอ่ะน่าจะได้โดนแบบ offer หรืออะไรบางอย่างหรือในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยมีการเสนอข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ สำหรับคนที่ดีก็คือดีสุดเนี่ยบางคนก็คือทำไว้ดีมากก็อย่างที่เราบอกอะทำมากก็ยิ่งได้มาก ทำอะไรที่เป็นเหมือนแต้มบุญ <laughs> แต้มบุญของคุณอ่ะคุณจะยิ่งได้มากมากๆเลยนะครับในช่วงเดือนนี้เนาะ อ่ะ มาขยายให้หน่อยนะในเรื่องการงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับNine of Swords ขึ้นมาเนาะ The World ขึ้นมา ทำงานหลายอย่างจริงๆไม่อยู่ติดกับที่เลย <laughs> ไม่อยู่ติดกับที่เลยจริงๆนะครับอ่ะ Queen of Wands เนี่ยการงานคุณโดดเด่นมากอะชีวิตค่อนข้างก้าวกระโดดเลยแหละAce of Swords ขึ้นมาแต่บางทีเนาะยิ่งสูงยิ่งหนาวครับต้องบอกก่อนเลย อย่าพยายามทำอะไรที่ ไม่มีสัญอย่างที่บอกเลยว่าอย่าพยายามทำอะไรที่แบบ พาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงอะ ทุกการลงทุนทุกธุรกิจมันมีความเสี่ยงเนาะ โดเข้าใจ หรือสำหรับคนที่ทำงานเป็นประจำหรือเป็นอะไรเงี้ย การที่คุณเผลอ ปล่อยปละละเลยบางเรื่องเช่นพวกเอกสารสัญญาเนี่ยต้องระวัง มีแน่ๆนะครับ ซึ่ง แล้วคุณจับงานหลายอย่างด้วยคุณอาจจะเผลอลืมไปหรือบางทีอาจจะเป็นการที่แบบต้องมานั่งสะสางงานเก่าไหมหรือบางทีมันเป็นอะไรที่แบบคุณเคยปล่อยเบอร์ไปแล้วอะแล้วคุณเหมือนต้องกลับมารีเช็คงานตัวเอง มี ก็ พูดยากเนาะ <laughs> พูดยากเนาะเพราะว่าบางทีมันเหมือนต้องมีการ memory ความจำตัวเองไว้นิดนึงในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ การเงินเนาะการเงิน Four of Wands บางคนมีในเรื่องของบ้าน แปลดีหน่อยคือโอ้โหคิงเหรียญด้วยจ้ะน่าจะมีในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อของใหญ่ๆเข้าบ้านหรือในช่วงของการที่แบบเก็บตังค์หรือมีเนี่ยอินคัมอะไรหลายอย่างเข้ามาดีมาก ดีมากๆเลย <laughs> แต่ถามว่าตั้งแต่แรกเนาะอย่างที่เราบอกว่า มีในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงมีแต่ถามว่าคุณก็ค่อนข้างควบคุมหรือ control ในเรื่องของการเงินอะดี แล้วช่วงนี้ เหมือน ชาวมังกรไม่ค่อยอยากใช้ตังค์นะเพราะมีแผนในหัวอยู่แล้วว่าอยากซื้อของใหญ่ๆเข้าบ้าน หรือเป็นการที่ซื้อบ้านเลยนะครับบางคนนะ ก็เลยเก็บตังค์เยอะนิดนึง เข้าใจได้เข้าใจได้ ความ สุขภาพเลยเนาะเพราะว่าความรักดูทำให้แล้วเนาะนะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้อง ระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารหรือการทานอาหารไม่ตรงเวลา มีแล้วก็จะมีในเรื่องของการที่แบบ ข้อบ่าไหล่อ่ะโซนข้อบ่าไหล่ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรความประมาทเลินเล่อปะ ที่บางทีแบบบางทีเราก็เผลอคือถ้ายิ่งหรือเป็นคนที่ชอบทำอะไรเร็วๆเนาะก็จะแบบ มีสะดุดมีอะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย มีสะดุดมีแผลมีอุบัติเหตุฟกช้ำน้ำเขียวอะไรเงี้ยมีโรคระบาดก็ยังต้องระวังอยู่นะโควิดอะไรเงี้ยต้องดูดีๆนิดนึงนะครับแล้วก็ก้อนเนื้อก้อนไขมันพวกซิสพวกอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวัง ภาวนาว่าอย่าให้เป็นเนื้อร้ายเลย จริงๆนะแต่ถามว่าถ้า <coughs> โดไม่จัดแล้วกันแต่ถ้าบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดก็อาจจะต้องไปเช็คนิดนึงนะครับ ก็ถ้าไม่มีแล้วเนาะมันก็อาจจะต้องถึงขนาดก็ต้องผ่าออกอะประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะไพ่เราขึ้นเนาะ4ใบนะครับ อยากบอกอะไรบ้างสำหรับชาวมังกรนะครับ You're it ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองนะคุณทำได้ดีทุกเรื่องครับ ชาวมังกรเนี่ยเท่าที่ดูสัมผัสหรือคลุกคลีมานะในบางคนเนาะค่อนข้างทำอะไรก็ค่อนข้างจะขึ้นนะ เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะคาดหวังมากเกิน หรือเป็นการที่แบบ เราไม่มั่นใจเรากดดันตัวเอง บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโดนมอบ หรือโดน observe งานขนาดนี้ มันก็กดดันนะมันก็กดดันมากๆเลยด้วยในบางคนเนาะ Hope and Happiness กล้ามั่นใจแล้วก็ละเมียดนิดนึงในช่วงเดือนนี้เนาะ เราอยากได้ความสุขระยะยาว ถ้าเราอยากได้ความสุขระยะยาวมาเติมเต็มในการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานหรือการที่แบบ ทำอะไรก็ตาม อย่างน้อยคือคุณต้อง ให้เวลากับมันให้คุณค่ากับมันและให้คุณค่ากับตัวเองคือโดยการที่แบบอย่างน้อยคือ ทุ่มเทกับมันวางแผนละเอียดละเมียดกับมันให้ดีแล้ว มันจะส่งผลในระยะยาวอ่ะ และเป็นผลตอบรับที่ดีด้วยสินะครับ Heighten your vitality หลายๆคนเนาะชาวมังกรเป็นคนที่ร่าเริงนะครับสำหรับโดนะ เป็นคนที่แบบ ข้างนอกเนี่ยดูสดใสสดใสแต่จริงๆข้างในเป็นคนละเมียดเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะอยากให้ภายในอ่ะ ละเอียดละเมียดแบบมีชีวิตชีวาไม่ต้องมานั่งกดดันตัวเองเข้าใจเนาะคือแบบเราก็ทำเป็นสไตล์ของเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าฉันตื่นมาแล้วฉันทำงานแบบสดใส happy มีความสุขกับมันทุกวันอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะไม่อยากให้ดึง energy ที่มันไม่ดีเข้ามา ที่มันทำให้รู้สึกว่าการทำงานของคุณมัน drop ลง นะครับ Open your heart บางเรื่องก็ต้องเปิดใจเนาะเปิดใจในการที่เปิดใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เพราะเดือนนี้บอกเลยว่าชีพจรคุณลงเท้าแน่ๆ บางทีมันเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจเนาะ หรือแม้กระทั่งการโยกย้ายไปไหนก็ตาม ถามใจตัวเองดีๆว่าพร้อมจะไปแล้วหรือยัง เพราะบางคนน่ะก็ไม่มั่นใจหรอกกับการที่แบบจะ move ไปที่แต่ละที่เนาะ จะ move ไปที่นั่นทีจะ move ไปที่นี่ทีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเลย หลายๆคนน่ะบอกเลยว่าไม่มั่นใจเลยนะครับจริงๆ เพราะมันเหมือนกับว่าคุณก็แอบกดดันตัวเองเนาะอย่างที่บอก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะเคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้มาแล้วหรือเราเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้มาแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คุณมีเหมือน cheer up ตัวเองอะ ได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณนะครับสำหรับชาวมังกรครับมีความสุขมากๆเนาะโชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับแล้วเฮงๆร่ำรวยทุกคนเนาะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงครับแล้วเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับโดด้วยเป็นกำลังใจครับโดด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ